จ้ะ โอ้เห็ดเผิ่งเกาลัดเลยจ้ะนี่ โอ้สุดยอด นี่เห็ดเผิ่งหวาน ว้าย ไปเห็ดเผิ่งหวานน้ำดอกหนึ่ง งามงาม โอ้นี่อีก นี่ดอกงามงาม งามอีหลีเลยจ้ะ มารวมกัน นี่ ฝรั่งไปรถจ้ะ ฝรั่งพาพ่อใหญ่ไปรถจ้ะ เพีย มันงามคักงามแน่ ไปจ้ะ โอ้นี่อีก มันจะตัดขาอยู่ พ่อเอาพ่อเอา มองเดียวด้วยจ้ะนี่ เริ่มเมื่อยละ มองเดียวด้วยจ้ะมองเนี่ย โอ้ยพุ่นน่ะ มันน้อยๆจ้ะ เป็นกับพ่อแต่เห็ดเผิ่งเกาลัดเลยจ้ะเบิ่งเนี่ยแต่ดอกเพิ่นงามงามจ้ะ นี่จ้ะโอ้ย เพิ่นก็งามอีหลีเลยจ้ะโอ้โอ้สิล่ม <laughs> เพิ่นก็งามอีหลีเลยจ้ะบ่เอาจังใดเนาะจ้ะเนาะ นะ เห็ดเผิ่งเกาลัดสุดยอดเลยจ้ะปีนี้
Das ist auch klein.
โอ้ตังเก
Ah ja, der ist auch schön.
เอ้ยโอ้ยเชิญนะ นี่อีกจ้ะ เชิญเพิ่นงาม ใหญ่แล้วเก็บให้น้ำดอกน้อยๆจ้ะ นี่ โอ้ห่อเห็ดเผิ่งเกาลัดน้ำห่อเห็ดเผิ่งหวานน้ำจ้ะนี่จ้ะ โอ้คืองามแท้นอ กำลังโผล่ขึ้นมาหน่อยๆก็งาม นี่จ้ะ นี่พออีกแล้วจ้ะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ โอ้ นี่จ้ะกำลังงามเลย งั้นพ่ออีกเหรอจ้ะ ฝรั่งไปรถสลัมไม้อยู่จ้ะ พาพ่อใหญ่เอาเห็ดไปไว้เห็ดผึ่งเกาลัดอะจ้ะ เราได้เต็มตะกร้าจ้ะเราเลยไปไว้รถอะจ้ะ ถึงเกาลัดอีกงามอีหลีแล้วจ้ะเนาะ ฝรั่งเขาละมาอยู่ แล้วก็เก็บผู้เดียว ได้หลายดอกล่ะ ที่ดาสลัมมาอยู่ซ่าซ่า โอ้ย เห็ดผึ่งหวาน กำลัง ขึ้นเอาปอเอแปะอยู่จ้ะ เฮ้ยหุ่นน่ะ หุ่นน่ะ เห็ดผึ่งเกาลัด หุ่นน่ะ หลายดีนะจ้ะ หุ่นน่ะ นะ หุ่นอีกสองดอก กระโพดโพโพดเนาะ หลายหลายก็ได้ เฮ้ย หมุนจนวินจ้ะ จ้ะ หลายคักจ้ะ นี่ละมีดอกหนึ่ง เก็บจนหัวบ่อยง่ายจ้ะหลายหลาย หลายคักหลายเดีย หลายพองามพร้อมเลยจ้ะ น่ะ นี่จ้ะ โอ้จันเพนงาม เก็บจนเมื่อยล่ะ ฝรั่งกับทะละมาอยู่ รถอยู่ไกลเนาะจ้ะ เฮ้ย นะ ดูนะ เฮ้ย แล้วก็หมุนไปหมุนมาอยู่นี่ละจ้ะ เพราะว่างามหลายกระดอกกระเดีย เมื่อยเมื่อย แล้วจะเก็บจังไดล่ะจ้ะ เฮ็ดเพิงเกาลัดหลายหลายจนวิ่นแม่จ้ะ หมุนกล่องไปหมุนกล่องมาอยู่ ฝรั่งมาแล้ว
ฝรั่งมาแล้ว
นี่นี่นี่หนึ่งดอกอันใหญ่
นี่ยังอันนี้
เก็บให้ไม่ใหญ่หน่อย
มาโรนหรือยัง
ไม่รู้ ใหญ่มาก
โอ้
ตายผิดนะมันโลเนอะหูใหญ่จริง โอ้ฝนตก <laughs>
Los, Opa. Opa, komm!
Ja, da piss mal, dann komm.
โอเคโอเคช้าๆล้างซ้ำ
Verlaufen
ล้างซ้ำใครผมแพม
ข้างล่างไปไหนกันบน
ยาก็รอป้าก่อน รอพ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่พ่อใหญ่เก็บเห็ดอยู่
Hier, guck mal. Hier. Anima cool.
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งขมเหรอเอามาเอาไหม
Äh, ja, oma auch.
แล้วเขาก็เก็บไปให้เขา เก็บให้ไม่ใหญ่จ้ะสิเพิ่นมาน้ำมาจ้ะ
Okay.
สวยอยู่ ขาแข็งไหม
Gut.
โอ้สวยด้วยเห็นไหม ฝรั่งหัวขาดด่า ด่าด่า
ตาเอตาเอ
<laughs> มา งามงามจ้ะ ไปไปไปหมุนต่อหมุนต่อ ฝรั่ง ฝรั่งเก็บเห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดผึ้งเกาลัดมันก็สวยจริงๆอะเนาะ
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ เอาหยุดไม่ได้จริงได้มันสวยจริงได้ไม่ได้โกหก มา สามดอกงามงาม ได้หลายดอกเลยเห็นไหม
เห็นแล้ว
มีแต่ดอกที่สวย โอ้โห
<laughs>
ไปรถนานขนาดนี้เมียเก็บอยู่คนเดียว
เมียเก็บคนเดียว
อย่าเก็บคนเดียวถ่ายคนเดียว เก่งปะล่ะ
เก่ง
<laughs> กล้องไม่มีกำมะลาให้มีขา กล้องไม่ได้เอาขามา ใส่มือจับเก็บจับเก็บเอาจ้ะ ป้าดเก็บให้โอป้าหน่อย สามดอกที่สวยเลยนะ สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยเนาะเอ่มเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะเนาะ โอ้ดูนะ โอ้โหข้างหลังก็ดีขึ้นนะนั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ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  น่ะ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 สองดอกที่สวยน่ะ
คนไทยดาสวย
ตาดีเนาะ โอ้รถอีกสามดอกนู่นน่ะ นู่นน่ะหอบมาหอบมานี่จะให้ดู มองเลยจ้ะทุกคน ไหลเดี๋ยวจะงามพร้อมพุ่นน่ะ ปาดบุเนี่ย สามดอกนี่แม่ เพิ่นเสียวบ่นอ เท่าแล้วเพิ่นเสียวบ่ดื้อจะถามเพิ่นเบิ่งก่อนจ้ะ นี่ตะกร้าฝรั่งมันจะดอกใหญ่ๆจ้ะ ว่าเอาไปให้แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่เพิ่น ตะกร้าแหวนที่มีแต่น้อยๆงาม
<laughs>
เห็ดผึ้งหวาน ดอกน้อยๆโอ้ยบ่น้อยดิโอ้ยกระเด็นกระเด็น
ดอกน้อย
สวย
โอ้โอ้นิ่ม
โอ้ยนี่ไม่เอาทั้งนั้น
นิ่ม
ไม่เอาสองดอกนี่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  นี่นี่นี่ เก็บสองดอกนี่
โน่โน่โน่
โอ้โหดอกเยอะมาก นี่อีกนี่อีก นี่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 
นี่ ไปไหนก่อน
นี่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 
นี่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 
โอ้นี่อีกนี่อีกนี่แต่ดอกน้อยๆโอ้ข้างหลังอีกนู่นน่ะ เก็บ
เออ
เออว่าสันว่า อีฝรั่งอีกข้านั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
หน่อย
พูดอีกสองดอก เออนี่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  เอาฝรั่งอยากเก็บกันแบบนี้ฝรั่งเก็บ
โอ้ยเยอะขนาดนี้
อย่า
เยอะ มือเต็ม
มือเป็นเต็ม เฮีย ทุกคน งามคักงามเนี่ย งามอีหลีอีหลอ อืม อืมคุณนะงามคักจ้ะ
บ้าคนไทยเยอะขนาดนี้ กี่ดอก
<laughs> พูดไม่ได้หรอกเพราะว่า อันนี้เยอะมาก
แล้วก็อันนี้เป็น นุ่งรอบ
ที่เดียวเนาะ
ที่เดียวอยู่ด้วยกัน มาเยอะขนาดนี้ คนไทยเก่ง ตาดีดี
ฝรั่งไม่ตาดีหรอ
โอ้เห็นแต่ไม่เห็นหลายครั้งไม่เห็น
โอ้ ขึ้นเชื้อรา ไปออกก่อน
โอ้ think can I do ตะกา เดมตะกา
ไม่ไหวแล้วโอ้ สวยงามมาก
ฝรั่งเห็นแล้ว
ฝรั่งเห็นแล้วฝรั่งก็เก็บสิคะ
เก็บ
สวยไหม
สวย
โอ้สวยสวยสวย
โอ้แข็งแข็งแข็ง
สวยมากโลนหนึ่ง มา มองเห็ดเผิงเกาลัดด้วยจ้ะ ดอกปานว่าเห็ดเผิงหวานอร่อย โอ้ยเนาะ
แข็ง
กระดอกกระเดี่ยฝรั่งว่ะ
กระดอกโอ้สวย Ja, wenn sie nicht. Oh, gut, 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 gut.
โอ้โหเลยจ้ะ สุดยอด เออเหอะฝรั่งนั่งลำบากไหม อู้ดูดิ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 ฝรั่งเดินมาเดินมา
เอียงเอียง
นี่
อ่ะอีกหนึ่งดอก
อันนี้สวยมาก นี่
อีกหนึ่งดอก
ใช่อีกหนึ่งดอก โอ้โหสวยมากฝรั่งตัดขาเลย
ตัดขาเลย
อย่าตัดขาเลย สวยเนาะ
สวย
อืม งามจ้ะ ฝรั่งเก็บเห็ด <laughs> ตะปิตะปุฝรั่งบอก
แต่พิตาปู
นี่อีกสามดอก นี่ โอ้โหนั่นอีก
เก็บที่ไหนก่อน
เก็บที่ไหนก่อน เก็บวางไว้ก่อนค่อยตัดหนึ่งครั้ง เออนั่นเนี่ย โซตัดเลยทีเนี้ย สวยมาก
โอ้แข็งแข็งนี่แข็งแข็งแข็ง
โอ้โหสวยเนาะ
สวย โอ้ไปไหน
โอ้ ลงข้างล่างให้ค่ะ
ลองข้างล่างที่ขา
เดี๋ยว
โอ้ทำไมมันมาเจอสไตล์เป็นแบบนี้
เนาะ อันนี้สวยมากดูขาสิ
โอ้
สวยเนาะ
สวย
นี่นี่นี่ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งบอกไม่ไหวแล้ววะสัน คนไทยช่วยหน่อยช่วยหน่อยวะสัน รอยแหวนเก็บ ยังไงเจ็บหลังวะ
เยอะเกิน
ฝรั่งบอกเยอะเกินเนี่ยเอาใส่ตะกร้า
ไปไปเร็ว
นี่สองดอก
นี่นี่นี่คนไทยดามตก
อีกโอ้สามดอกคุณอีก โอ้ยเยอะเกิน
เยอะเกิน
พี่แต่เห็ดมัน ผึ้งเกาลัด
จะสวย
แต่สวยเนาะ
Ja.
ยอมรับเลยสวยมาก
โอ้
อืมสามดอกสวย สวยมากเนาะ
สวย
สวยมากบอกตรงเลย ตะปุตะปุเลยอ่ะ
เมียมาข้างล่างคุณ เมียมาข้างล่างคุณ
ฮะ
หลายคนตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้โห
ต้องตก
สองดอกงามๆ ไม่ทิ่มตา
นี่
พูดอะ ดอกสวยมาก ใหญ่ด้วย เอา ใส่สิดา หมุนไปทางหลัง
โอ้
เห็นป่ะ งามไหม โอ้โหสวยมาก
ขาใหญ่
ขาใหญ่
เอาไปไหมไม่มีจุ๊บ โอ้ตัดที่ไหนคะ
เห็นบ่ใจใส่เห็นบ่เห็นบ่ อืม แต่เพิ่นหลีดีเนาะ พูดอะ ป๊าดงามแท้ สวยเนาะ
นะเห็นแล้วฝรั่งอะ โอ้สวยโอ้คุณมาเล่งเนี่ย สัก
โอ้ยพูดอีก
พูดอีก
พูดนะพูดนะทางไหนพูดนะ
พูดนะพูดนะ แต่ไปกันกี่บา
ฝรั่งไง
ฝรั่งไปโอ้ โอ้เข่ง โอ้พุกพุกพุก
สวยมาก ตัดขาเลย เอาให้โอปะ สวยเนาะ
เนี่ย
พูดนะ รูเฮกเซอร์โรลิง เฮ็ดเพิงแม่มดพุ่นนะดอกปกใหญ่หนึ่งจ้ะ
แม่มด
อืมแม่นพออีกดอกหนึ่งจ้ะ งาม
เฮ้เฮ้เฮ้ขาใหญ่
สวย
โอ้อันนี้เป็นสวย แบบนี้เอาสิบดอกพอ
<laughs> รังว่าขอพ่อแบบนี้สิบดอกพ่อว่าสันวะ เนาะสวยขนาดนี้ นี่อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอก
คนไทยเห็นแบบไหน
ก็ได้เก่งไง
โอ้อันแบบนี้สวย
สวยนะ
Yeah.
โอ้โหงามมาก พ่อสองดอกจ้ะงามงาม นี่
โอ้เสียแล้ว
โอ้ยสิดานี่ดอกน้อย
ได้ เอาดอกน้อยได้
ดอกก็ได้
ขาเอา
ขาก็เอาดอกก็เอา
โอเค
เอาดอกมาด้วย โอ้หนึ่งดอกของฝรั่ง
<laughs>
หัวล่อหัวล่อ
อ่าทำสะอาดก่อน
ทำสะอาดก่อนมันจะกิ่งใหม่
อ่าอยู่ข้างในอยู่ที่ไหนมันที่อยู่ข้างในเลยโอ้
<laughs> ทำไมคุณมาออกข้างในใช่ไหม
เนี่ย
ในข้างนอกคุณไม่ออก
เนี่ย
<laughs> ไปกลับบ้านแล้ว
มาบ้านแล้ว
ได้เยอะแล้วเหนื่อย
เหนื่อยหนักด้วย
หนักด้วยปวดแขน
ปวดแขนลงข้างล่างก่อน
ลงข้างล่างก่อนหนัก นี่เขาเขาไม่ใหญ่ก็ได้หลาย นี่เขาไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ก็ได้หลายคือกันจ้ะคุณนะแต่ดอกใหญ่ๆเขาไม่ใหญ่ งามๆจ้ะ กลับบ้านกันละจ้ะหิวข้าวกันจ้ะ